ฮ่าฮ่า อ้าวเปิดแล้วนะครับ คอร์สมหัศจรรย์ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับเราสอนกันในระบบออนไลน์ ก่อนที่ผมจะมาเป็นซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับเจ้าของช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยที่ ท่านได้รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้แล้วก็เป็นซินแสฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งและก็ Astrology เนี่ยนะครับ ผมเคยเป็นนักพยากรณ์นะครับนายพยากรณ์ที่โรงแรมมนเทียนมาก่อน นะครับโรงแรมมนเทียนเนี่ยคัดเลือกผมเข้าไปเป็นนักพยากรณ์ในปี 2540 นะครับแล้วก็อยู่ถึง 6 ปีเต็ม ตอนที่ผมอยู่ที่โรงแรมมนเทียนเนี่ยผมพยากรณ์เป็นไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับ ฉะนั้นประสบการณ์ตอนที่อยู่โรงแรมมนเทียนเนี่ยโอ้เต็มเปี่ยมเลยแล้วก็เพื่อนๆนักพยากรณ์ของผมนั้นก็เป็นอาจารย์นะครับอาวุโสที่ น่ารักฝีมือชั้นบรมครูทั้งสิ้นที่โรงแรมมนเทียนนะครับคอร์สออนไลน์ตรงนี้ผมเปิดขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่รักในการพยากรณ์ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับจะได้เอาวิชาความรู้ตรงนี้ไว้ประดับความรู้หรือว่าเอาไว้ใช้ในการพยากรณ์เป็นอาชีพก็ได้สอบถามรายละเอียดได้ตามที่แจ้งไว้ตรงนี้เลยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวถึง 4 ดวงนะครับโยกหน้าชาวลัคนาราศีมีนและดาวอีกหนึ่งดวงก็คือดาวเสาร์โยกหลังชาวลัคนาราศีมีน ดาวที่โยกหน้าชาวลัคนาราศีมีนนั้นประกอบไปด้วยดาวอาทิตย์ ดาวพุธ นะครับอาทิตย์พุธดาวศุกร์และก็ดาวราหู ซึ่งนะครับดาวศุกร์นั้นมีบทบาทกับชาวลัคนาราศีมีนอย่างมากเพราะว่านอกจากจะโยกหน้าชาวลัคนาราศีมีนแล้ว ดาวศุกร์ยังทรงคุณเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งพิเศษตามโยกเกณฑ์ของโหราศาสตร์ชั้นสูงที่เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ศุกร์อยู่ในภพที่3ได้ปทุมเกณฑ์เป็นเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น นะครับเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่ความหมายของเสน่ห์ตรงนี้คือเสน่ห์ในลักษณะของ sex appeal นะครับแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าความรักมันจะสำลิดผลแต่อย่างใดนะต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวบางคนจะไปตีความผิดจะเอาเสน่ห์ไปผูกกับความรักที่มัน success แต่มันคนละเรื่องกัน คำว่าเสน่ห์ก็คือเสน่ห์นะครับ สัปดาห์หน้านี้จึงเป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น แต่เรื่องของความรักแล้วกลับนะครับทำให้จุกจิกใจนะ ถึงบอกว่าเสน่ห์คือส่วนเสน่ห์ไงแต่คนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วความรักไม่ค่อยแฮปปี้นักโดยเฉพาะในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์2วันนี้มีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามานะครับมีเรื่องงอนไม่พอใจกัน นะครับต้องดูให้ดีนะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนไว้แบบนี้แหละ ส่วนในเรื่องอื่นๆเช่นในเรื่องของการงานนั้นยังดำเนินไปอย่างดี เหตุผลเพราะว่า ดาวนะครับดาวต่างๆที่ทำมุมสัมพันธ์กันนั้นส่งผลให้งานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือต่างประเทศของชาวลัคนาราศีมีน จะได้รับความสำเร็จดีติดต่ออะไรก็ได้ผลมีคนให้การสนับสนุนผลักดันให้มันไปได้ในทิศทางที่น่าพึงพอใจนะครับ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมีนช่วงวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ขับรถขับราระวังนิดหนึ่ง อย่าใจร้อนอย่าไปหาเรื่องหาราวอย่าไปมีเรื่องมีราวกับใครครับมันจะมีเรื่องทำให้หงุดหงิดแทบจะทั้งวันเลยวันอาทิตย์ที่30พฤษภาคมก็ติงชาวลัคนาราศีมีนเอาไว้แบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องของการเงิน มีเงินมีทองใช้ตลอดไม่ต้องห่วงแต่ระมัดระวังคนในครอบครัวญาติพี่น้องจะมาขอหยิบขอยืมนะก็ขอให้ชาวมีนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล